รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากๆ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเปลี่ยนแปลงชีวิตในปี สองห้าหกแปด เลย อาจารย์ก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ จุดเปลี่ยนชีวิตปี สองห้าหกแปด ใครยังไม่ได้ดูรีบไปติดตามชมในช่องเลยนะครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันมีจังหวะขยับปรับเปลี่ยนของดวงดาวเนี่ยที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบพลิกไปเลยนะครับ บางลัคนาเนี่ยจากดีๆอยู่ก็กลายเป็นร่วงไม่ดีไปเลย หรือบางลัคนาที่จากไม่ดีอยู่ก็เปลี่ยนกลายเป็นดีไปเลยนะ เป็นการพลิกเปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ยเรียกว่าผู้ที่เคยหยุดนิ่งก็จะเกิดการขยับปรับเปลี่ยน หรือผู้ที่เคยมั่นคงก็จะเกิดการสั่นไหวแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะมีการโคจรเข้าสู่เรือนตนเอง เป็นเกษตราธิบดี และดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ชาร์จพลังให้กับดาวดวงอื่นนะครับ พอเข้าเป็นเกษตราธิบดีเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังมากนะครับ และอีกดวงหนึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นประธานแห่งบาปเคราะห์เลย จะมีการเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลัง และมาข้ามราศีเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะครับ ตรงนี้จะส่งผลให้เรียกว่ากรรมเก่าจะหวนคืน สิ่งเก่าๆจะกลับมาตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ ทั้งยังมีดาวมฤตยูนะครับ ที่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยบอกว่าภัยอาเพศให้ทายมฤตยูเนี่ยจะเกิดการเดินวิปริตอีก เกิดการเดินมนขึ้นในเดือนนี้อีกนะครับ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ จะมารวมกันส่งผลให้เกิดเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตกันเลยทีเดียว และในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้ทำคลิปตามคำเรียกร้องเลย หลายคนก็บอกอยากรู้เรื่องครอบครัว อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะทำการพยากรณ์นะ ภาพรวมของครอบครัว รวมถึงวิธีเสริมดวง วิธีแก้เคล็ดต่างๆนะครับ เพิ่มขึ้นให้อีก ฉะนั้นทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามคลิปของอาจารย์เนี่ยจะได้มีแนวโน้มมีวิธีการในการเตรียมตัวรับมือนะครับ ส่วนใครที่กังวลว่าเอ๊ะเราจะเป็นหนึ่งในคนที่จากดีๆจากมั่นคงแล้วกลายเป็นสั่นคลอนไหม ตรงนี้นะครับจะต้องมาเช็คดาวในชะตากำเนิด ซึ่งก็ต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวนะ ใครที่กังวลก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรม วิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น อยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจม และอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักที รู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อย ขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
ลัคนามิถุนสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับ ชาวลัคนามิถุนเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้ดาวพุธจะเดินดีมีกำลังมากเลยแล้วก็จะเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วย้ายไปถึงสองราศีเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นชาวลัคนามิถุนเนี่ยเดือนนี้ถือว่าจะมีความก้าวหน้ามากนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินมีความสบายอกสบายใจเลยทีเดียวนะครับเหมือนเดิมนะครับใครที่ติดตามคลิปในช่องของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะครับคำว่าลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้าคำว่าราศีเนี่ยมันจะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากลัคนาเนี่ยต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกเป็นลัคนานะครับมันจึงมีความแม่นยำมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นราศีจะใช้เพียงวันที่และเดือนมันจะไม่แม่นยำนะครับยกตัวอย่างอาจารย์เกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาก็คือราศีพฤษภแต่พอผูกลัคนาแล้วเนี่ยนะครับกลายเป็นลัคนากัน เวลาจะเช็คดวงชะตาตรวจดวงชะตาเพื่อเตรียมการแก้ไขหรือดูแนวโน้มต่างๆก็ต้องดูที่ลัคนากันจะมีความแม่นยำกว่านะครับใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับอาจารย์ก็มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับเจ้าเรือนการงานเนี่ยที่ตอนนี้โคจรมาทับลัคนาอยู่นะครับและดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งความสิริมงคลด้วยจะส่งผลให้ชาวลัคนามิถุนเนี่ยนะจะมีโอกาสดีๆเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมีการสื่อสารมี connection มีการปรับเปลี่ยนชีวิตนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรืองเลยทีเดียวแล้วช่วงประมาณยี่สิบสามสิงหาดาวเสาร์เนี่ยนะครับโคจรออกจากเรือนการงานจะทำให้สิ่งที่เราติดขัดสิ่งที่เราอึดอัดในเรื่องงานหรือมีความกังวลใจเรื่องงานเนี่ยมันจะคลี่คลายจะเบาขึ้นจะสบายขึ้นนะครับแล้วดาวเสาร์เนี่ยโคจรย้ายไปสู่เรือนศุภะไปร่วมกับดาวราหู โปรเจกต์เก่าอะไรที่ว่าจะหลุดจะหลุดจะไม่ได้แล้ว ก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพ เกิดความโดดเด่นขึ้นอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของการงานเลยทีเดียว เรื่องการเงินนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของการเงิน เป็นตัวแทนของความสุขเนี่ยมากุมลัคนาอยู่เลยทีเดียวนะครับ จะส่งผลให้ชาวลัคนามิถุนเนี่ยมีโชคมีลาภด้วยนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชค รีบไปเสี่ยงโชคเลย ไปแสวงหาช่องทางตัวเลขใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะโดดเด่นมากนะครับ แล้ววาจาจะเป็นมหาลาภในเดือนนี้ ถ้าอยากได้เงินอาศัยการพูดการโน้มน้าวการเจรจา หรืออาศัยเพื่อนฝูง connection พวกนี้นะ จะส่งผลดีในเรื่องการเงินทีเดียวนะครับ ใครที่กำลังทุกข์หนักมีความไม่สบายใจอย่างนี้นะครับกำลังรับผลวิบากกรรมมากมาย ปัญหาสุขภาพปัญหาชีวิตการงานการเงิน อาจารย์ก็แนะนำนะ มาร่วมบุญสร้างบุญใหญ่ สร้างเรือนกรรมฐานนะครับ เป็นอานิสงส์ใหญ่ผลบุญใหญ่เกื้อหนุนดวงชะตา แล้วจะได้ไปอธิษฐานจิตขออโหสิกรรม ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครที่สนใจอยากร่วมมหาบุญใหญ่นี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างเรือนกรรมฐาน เพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอน ทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไปนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยจะสอนกันอยู่ในบ้านที่พักอาศัยของอาจารย์เอง โดยอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาที่อาจารย์ได้เรียนรู้กับบรมครูหลวงปู่โลกอุดร และพระอาจารย์ประจำวิชาอีกหลายท่านนะครับ ขณะนี้สถานที่คับแคบไม่เพียงพอในการต้อนรับคณะศิษย์และผู้ที่เดินทางมาเรียนสมาธิปฏิบัติกัน จึงได้รวมตัวกันกับกลุ่มลูกศิษย์สร้างเรือนกรรมฐานนะครับ ซึ่งบุญกรรมฐานนี้ถือเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลย เป็นบุญที่มีอานิสงส์มากนะครับ สามารถช่วยแก้ปัญหาชีวิต ใครที่มีอุปสรรคติดขัด เจ็บป่วยด้วยโรคร้าย ปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน โรคมะเร็งยังหายได้ ก็มีให้เห็นมามากมายนะครับ หรือชีวิตติดขัดดวงตกเข้ากรรมฐาน อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมได้ ปัญหาอุปสรรคก็คลี่คลาย เปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ใครที่สนใจอยากร่วมสร้างมหากุศลใหญ่ บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่ สร้างเรือนกรรมฐานนี้ เมื่อมีคนมาเรียน เรามีส่วนร่วมในการสร้างเรือนกรรมฐาน ก็จะได้รับผลบุญอานิสงส์ไปด้วย ท่านใดสนใจอยากร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างเรือนกรรมฐานนะครับ ก็สามารถติดต่อร่วมบุญสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
ความรักนะครับถือว่าโดดเด่น คนที่มีคู่ก็จะมีความสุขมากขึ้นมีความเป็นครอบครัวมากขึ้นรักใคร่กันถนอมน้ำใจกันอย่างนี้โดดเด่นทีเดียวนะครับส่วนคนที่ไม่มีคู่เนี่ยนะครับในเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องของแฟนเก่าคนรักเก่าใครที่เคยคุยกันเก่าๆอะไรอย่างนี้นะอาจจะกลับมาพูดคุยกันได้นะครับเราก็ลองพิจารณากันไปนะครับเรื่องสุขภาพนะครับชาวลัคนามิถุนเนี่ย ให้ระมัดระวังสิ่งที่มันสะสมเช่นการนอนไม่พอความเครียดต่างๆในการทำงานนะครับต้องระวังให้ดีเนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยในทางโหราศาสตร์เรียกว่าภัยอาเพศให้ทายมฤตยูเนี่ยจะส่งผลแบบเฉียบพลันดาวมฤตยูนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาในช่วงปลายเดือนจะเริ่มโคจรแบบวิปริตจะเริ่มโคจรมนอย่างนี้นะอาจจะส่งผลให้ชาวลัคนามิถุนเนี่ยนะรู้สึกแปลกใจมีอาการบางอย่างแปลกๆแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนตรงนี้อาจารย์ก็แนะนำนะครับใครเป็นชาวลัคนามิถุนอย่าลืมไปตรวจสุขภาพกันให้ดีนะครับเรื่องครอบครัวเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์เดินทางกันเป็นครอบครัวเดินทางใกล้ๆไปพบปะญาติพี่น้องนะพบลูกพบหลานมีความสุขสบายใจแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีขึ้นนะครับภาพรวมนะครับลัคนามิถุนก็ถือว่าดีทีเดียวการงานดีก้าวหน้าการเงินดีขึ้นนะทำอะไรในเดือนนี้ก็ใช้วาจาให้เป็นมหาลาภนะครับ วิธีเสริมดวงนะครับให้เน้นการสื่อสารนี่แหละแล้วเวลาที่ไปทำบุญเนี่ยนะครับก็ไปทำบุญอะไรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการสื่อสารถวายสมุดดินสอหรือถวายหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะพวกนี้จะส่งเสริมดวงชะตาได้ดีทีเดียวนะครับเลขมงคลประจำเดือนนะครับห้า สอง สี่ หนึ่ง แปด เจ็ดขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ได้เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะครับสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเวลาที่อาจารย์มีคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนเลยใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีลิงก์กลุ่ม Open Chat อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้และอาจารย์ก็ยังมีการให้ร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันอีกมากมายใครสนใจก็สอบถามกันในกลุ่มได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้างขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down